ทำการแล้วค่ะ วันนี้นะคะ จะก้อยหอยนะคะ ใส่ผักซี เขาเอิ้นผักซีหยังนี่
แข้วเลื่อย
รู้อยู่ว่าแข้วเลื่อย อีกอันหนึ่งเขาเอิ้นผักซีป้อมเตะ ผักหอมป้อมเตะ ผักแข้วเลื่อยนะคะ เนี่ยค่ะ แข้วเหมือนคนปรุงนะคะ <laughs> อย่า ใส่บักพริก ใส่ข้าวคั่ว ใส่น้ำมะกรูดลงไป
ผสมไป
เอาคนก่อน
เอา
เสร็จแล้วก็โคเรโคเร ตาฉันคือเป็นแบบว่าฝ้าหมองสีวะ เรียบร้อยไป อุ้ย หอมบักข้าวคั่วพี่น้อง หอมข้าวคั่วตัดกันกับบักกูดเด้อ สุดยอดเลย เข้ากับบรรยากาศหน้าหนาวอีกทีเนี้ย น่ากินมาก พี่น้องมากินนำกันเด้อ ก้อยบักหอย หอยเชอรี่จากบึงละหานนาค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตไปกินก่อนนะคะ เดี๋ยวจะฝากยกไปสิถ่ายรูป